กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้พ่อมดน้อย จะมาเล่าเรื่องนะครับเงินบุญเงินบาป ตอน เจ๊มายา30 ล้าน อันนี้ก็จะเป็นเค้าโครงเรื่องจริงนะครับซึ่งเจ๊มายาจริงๆเพิ่นก็ไม่ได้ชื่อว่าเจ๊มายาหรอกแต่ว่าผมกับน้องจะชอบเรียกเพิ่นว่าเจ๊มายาเพราะว่าความเป็นจริตมายาของเพิ่นนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินก็เป็นลูกพี่ลูกน้องใกล้ชิดแต่ก็มีความร่ำรวยมากหลังจากที่ผมสึกมานะครับโกโก้พ่อมดน้อยบวชเป็น10 ปี ตั้งแต่อายุ20ถึง30 ปีพอสึกออกมาปุ๊บ แล้วก็แนะนำทำโน่นทำนี่ค่อนข้างที่จะมีทั้งชื่อเสียงและชื่อเสียนะครับพอเจ๊เพิ่นก็จะขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็เชิญน้องเพิ่นก็คือผมนี่แหละบอกว่าเชิญมา ทำพิธีตั้งสงตั้งศาลให้เจ๊หน่อย ก่อนหน้านั้นก็อยู่ทาวน์เฮาส์แถวแถวรังสิตนะครับ แถวรังสิตก็ทาวน์เฮาส์ก็หลักล้านล้านต้นๆเพิ่นก็มีสองหลัง ธุรกิจค่อนข้างที่จะรุ่งเรือง แรกๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับว่า เพิ่นทำอะไรแต่เพิ่นบอกว่าทำเกี่ยวกับไฟแนนซ์รถยนต์ ไฟแนนซ์รถยนต์ผมก็ได้ไปปุ๊บแล้วเพิ่นก็ซื้อ บ้านหลังใหญ่หลังใหม่ หมู่บ้านหรูเลยล่ะก็ราคาเกือบเป็น10 ล้าน มีบ้าน2หลังแล้วก็ซื้ออีกหลังหนึ่งเป็นบ้านเดี่ยวนะครับหลังเกือบ10 ล้านนะ10 ล้านแล้วก็มีลูกชาย2คน สามีเพิ่นคนแรกเลิกลาพาจาก แล้วเพิ่นก็เป็นคนที่สู้ชีวิตคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยวันอาทิตย์ปีขาน แล้วก็สู้มาแล้วก็ไปจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ได้ก็มาทำเกี่ยวกับระบบไฟแนนซ์ ทีแรกผมก็คิดว่าเป็นการเอารถมาเข้าไฟแนนซ์จากไฟแนนซ์อะไรหรือเปล่าประมาณนั้นแต่ไม่ใช่พอได้ไปแล้วก็เพิ่นก็เล่าให้ฟัง ลูกน้องมีประมาณเกือบ30คนนะครับ เขาก็จะมีเป็นทีมเรียกว่าทีมแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าจัดไฟแนนซ์นะทีนี้ เป็นทำงานเกี่ยวกับ ตามยึดรถ ต้องขอโทษทีนะครับถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพตรงนี้อยู่ผม เรียกว่านำมาเล่าต้องขอโทษที่ได้ไปกล่าวถึงอาชีพลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่าในเมืองลับแลละกัน มันบอกว่าเจ๊ก็ทำมาลูกน้องมีแต่ผู้ชายนะแล้วเจ๊ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ 3-4 ปีย้อนหลังมาจนถึงวันนี้เนี่ย ตัวเลขมูลค่านี้ มีมาทั้งทรัพย์สินทั้งเงินสด มีมาไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะครับ งานเพิ่นทำยังไงรู้ไหม ผมได้ไป พอทำภารกิจของพ่อมดน้อยเสร็จก็ ออกไปดูกับเพิ่น ก็นั่งรถไปก็ไปจอดแถวแถวถนนใหญ่ ทางเข้ากรุงเทพแถวนั้นจะเรียกว่าฟิวเจอร์พาร์คหรือเปล่า แล้วก็ไปจอดแล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดเหมือนทะเบียนรถคันไหนวิ่งผ่านปุ๊บ เราก็เปิดดูอ้าวสมมุติรถผมสช1633กทมถ้ารถคันไหนวิ่งผ่านปุ๊บโตโยต้าคันนี้เปิดปุ๊บก็เปิดก็สช1633มีไหมถ้ามีรุ่นมีอะไรตรงเป๊ะ แต่ส่วนมากเขาก็จะเปิดในทะเบียนรถที่เหมือนเป็นรถต่างจังหวัดไกลๆแถบชายแดนหน่อย ถ้าวิ่งมาปุ๊บถ้าเจอแล้วเปิดเจอปุ๊บมันก็จะโทรเข้าบริษัทที่เป็นธนาคารต่างๆธนาคารสีเขียวมีทุกธนาคารเล่มนี้มีเป็นพันๆก็จะมีบอกว่ารถคันนี้นะค้างอยู่3งวดนะถ้าลูกค้าจ่ายเข้ามาบางส่วน ก็ไม่ต้องยึด สมัยก่อนเมื่อเป็น10กว่าปีที่แล้วระบบออนไลน์โลกโซเชียลสื่อสารยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แล้วคนที่ไปทำงานตรงนั้นมีแต่ผู้ชายที่ดูเหมือนมือปราบเหมือนนักสืบค่อนข้างที่จะดุนะครับ ผมก็นั่งไปครั้งหนึ่งก็ขับรถไปตามรถไปเป็นรถของตายายคู่หนึ่ง ก็จอด ก็ขับไปใกล้ๆแล้วก็จอดลงข้างถนน พอจอดเสร็จปุ๊บก็ไปเคาะกระจกเขาก๊อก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 รถลงมาเป็นรถกระบะ พอรถกระบะพอพี่ผู้ชายคนนั้นที่เป็นลูกน้องเจมายาแกก็ไป เคาะกระจกลงแล้วคุณตาคนนั้นก็ เลื่อนกระจกลงพอเลื่อนลงเท่านั้นนะครับ ลูกน้องเจมายาผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีดำแจ็คเก็ตดำเลยนะ เอามือไปที่ พวงกุญแจดึงกุญแจออกมาเลยแล้วก็บอกว่าลงมา เก็บของลงมารถคันนี้ค้างกี่งวดกี่งวดเท่านั้นเท่านี้คุณเชื่อนั้นให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรามีข้อมูลหมดเลยนะ รถคันหนึ่งถ้าค้าง3งวด4งวดอาจสมมติว่าค่าติดตาม10,000แต่มูลค่ารถคันนี้ที่คุณตาคุณยายคนนี้ขับมาเนี่ย เขาผ่อนมา มากกว่า 4-5 แสน เขาผ่อนมาเยอะแต่เพิ่งค้าง 2-3 งวด วันค้าง2งวดแล้วผ่านมาอีก 2-3 วันก็นับเป็นงวดที่3จริงๆลูกค้า สามารถที่จะชำระเข้าไป500 1,000ก็ได้แต่ไม่นะครับ เจ๊คนนี้ไม่ให้โอกาส แล้วก็เอาเงินให้500ไปนั่งแท็กซี่กลับเก็บของแล้วก็ยึดรถก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีหนังสือให้ไปติดต่อรับรถคืนนะก็จะประมาณว่าโกหกไปเรื่อยก็ทำอย่างนี้วันหนึ่งยึดรถได้ มากมาย รายได้ค่าตอบแทนคันละ10,000 กว่าบาทบางคัน6งวด10งวดก็มี อันนั้นก็น่าเห็นใจของ ทางธนาคารด้วยนะครับที่ค้างมากกว่า 5-10 งวดก็มี บางคันนะครับผ่อนมา3เดือนแต่หลังจากนั้นค้างมาเป็นปีก็มี เป็นรถหรูด้วยนะครับเป็นรถหรูด้วยนะ รถยุโรปเลยนะครับก็มี แล้วก็ทำอย่างนี้แต่บางทีการให้โอกาสคนนี่หรือการบอกข้อมูลที่ถูกต้องว่า ถ้ามีเงินนะคะจ่ายเข้ามาเท่านี้ก็ได้นะครับเท่านั้นเท่านี้ก็ได้แต่ไม่ เห็นปุ๊บจอดบางคัน2งวดก็เคาะก็ก๊อกเดี๋ยวจอดปั๊มนะคะ ปุ๊บปุ๊บเจ๊แกก็ค่อนข้างที่จะโหด บอกถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็เลี้ยงลูกน้องไม่ได้เจ๊มีมามากเท่านี้นี่รู้ไหม ก็ต้องทำอย่างนี้ นี่คืออาชีพ ใช่อยู่อาชีพเนี่ยมนุษย์ตั้งขึ้นมา แม้กระทั่งครั้งหนึ่งนะครับ มีท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่ง ก็เป็นถึงนายกรัฐมนตรีไทยนี่แหละ ก็ได้มากราบขอธรรมะ จากหลวงปู่ชาบอกว่าหลวงปู่ครับผมทำงานตัดสินคดีความคนนี่ ให้ร้ายให้โทษเขาต้องจำคุกเท่านี้ประหารชีวิตก็มีผมบาปไหมหลวงปู่ก็บอกว่าก็บาปสิ อาชีพที่ตั้งขึ้นมานี่อาชีพกฎเกณฑ์นี่ตั้งขึ้นมามนุษย์นะแต่ละประเทศเนี่ย ตั้งขึ้นมาทั้งนั้น แต่ถ้าพูดตามหลักธรรมก็ต้องให้เชื่อเรื่องกรรมและกฎแห่งกรรม เราไปตัดสินเขาเราไปทำงานตรงนั้น ก็เหมือนคนที่ไปทำงาน ในโรงฆ่าสัตว์ก็ต้องฆ่าสัตว์ ถามว่าเรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำไหม ถ้าเราเลือกที่จะไปทำงานเราก็ได้ไปทำกรรมตรงนั้นนะครับ ก็ต้องค่อนข้างที่ต้องพิจารณาหน่อยขนาดการที่จะเข้าไป สัมพันธ์กับใคร การที่จะเข้าไปสัมพันธ์กับใครนะครับก็ยังเป็นบุญวาสนา การโคจรร่วมกับใครก็เปรียบเหมือนลักษณะที่ต้อง เป็นบุญวาสนาอันนี้เราตั้งใจที่จะไปทำในตรงนั้น เราก็ควรที่ต้องพิจารณาไหม โหดร้ายยิ่งกว่าโหดร้าย เจ๊คนนี้เล่าให้ฟังว่าเจ๊มายาเล่าให้ฟังว่าเจอรถหรูคันหนึ่งเขาค้าง5 งวด งวดหนึ่งก็เกือบ 30,000 แล้วค่าติดตามคันนี้ได้ประมาณ 40,000 บาท เขาจอดเติมน้ำมันอยู่เพิ่นก็จอดตามก้นเขาแล้วก็เปิดปุ๊บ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 เปิดคัมภีร์เพิ่นแล้วก็เห็นปุ๊บ รู้ไหมครับทุกท่านเจ๊คนนี้ทำยังไง ไปกระโดด ล็อก กระโดดขึ้นกระโปรงข้างหน้าแล้วก็เอามือจับข้างหน้าเลยนะ จับปุ๊บไม่ให้ไปไหนล็อกที่แรกเขาจะไม่ให้ไปที่แรกไปเคาะแล้วคนเจ้าของรถเขาก็ค่อนข้างรู้ว่าเป็นพวกทีมยึดแน่นอนพอเขาจะวิ่งหนีเจ๊ก็กระโดดขึ้นหน้ารถกระโปรงรถเหมือนในหนัง เลยนะครับ ก็จับซ้ายจับขวาก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาจะตกแหละไม่ ไอ้ก็ จับแล้วก็เหวี่ยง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 ไปทีนี้เขาก็จอดพอจอดเสร็จก็ให้ทีมเข้ามา ก็ยึด ก็โทรตามบอกว่าคุณค้างอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ แต่ก็มีเหตุการณ์ตามมาอีกเยอะแยะ ลูกค้าบางรายเขาก็รู้บ้านของทีมยึดเขาก็ตามไปแล้วก็เอาน้ำมันเผาราดรถก็เลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะอ่อนใจอยู่นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับจริงๆก็เป็นอาชีพอยู่ก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำไปนะ แต่ด้วยคำว่าทำเพราะอาชีพที่มนุษย์ตั้งขึ้นมา แต่ถ้าให้โอกาสลูกค้า ให้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าคุณยังสามารถชำระได้นะคุณสามารถที่จะพอรถคันหนึ่งเนี่ยอย่างผมชาวบ้านตาสีตาสาเราก็ไม่มีเงิน อย่างพ่อแม่มีเงินพี่น้องมีเงินก็ออกมาออกช่วยกัน ในการที่จะจ่ายเงิน ค่างวดงวดหนึ่งเนี่ย แล้วก็เป็นเหมือนทรัพย์สินประจำบ้านเลยนะครับรถคันหนึ่งมูลค่าหลายแสนเป็นล้านก็มีนี่เขาผ่อนมาตั้งเยอะ แล้วเราจะเอาแค่ส่วนต่างแค่ค่าติดตามยึดได้แล้วเอาเข้าบริษัทแล้วลูกค้าก็ เหมือนศูนย์ ทรัพย์ที่ควร จะยื้อได้ก็ยื้อไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร แต่ผลของกรรมนั้นนะครับผ่านมาไม่นานพอวิถีของดวงชะตาวิถีของบุญกรรมเต็มที่แล้วลูกชายคนโตเพิ่นก็ ไม่ได้เรียนหนังสือก็เรียนอยู่นะแต่ว่าไม่ไปโรงเรียนเรียนระดับ นานาชาติค่าเทอมเป็นแสนลูกชายคนเล็กก็ค่าเทอมเป็นแสน ก็ซื้อรถซิ่งให้ขับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ไม่เรียนก็ติดยาติดอะไรตามประสา แต่ลูกคนเล็กก็เรียนจบอยู่ แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งความพลิกผันของดวงชะตา ลูกน้องเพิ่มมาเป็น 30-40 ราย แล้วก็ต้องจ่ายเงินลูกน้องยึดมายึดไป ไม่รู้ว่าทำท่าไหน แล้วทีนี้เงินหมุนก็เยอะขึ้น ก็เอาบ้านที่ผ่อนหมด ทาวน์เฮาส์ที่ผ่อนหมด เอาไปเข้าไฟแนนซ์ทำนั่นทำนี่ ภายใน2 ปี ไม่เหลือ ลูกน้องก็หมด งานก็จบ เจ๊ง มันก็มีแบบไปแบบมหาโหดจริงๆนะครับ สุดท้ายผ่านมาน่าจะประมาณได้5 ปีละ บ้านทุกหลังถูกยึด เพราะว่าเอาไปรีไฟแนนซ์ก็ถูกยึดคืน รถตัวเองก็เอาไปรีไปรีมาบ้านที่ต่างจังหวัดของแม่เพื่อนต้องเอาไปเข้าไฟแนนซ์ ยึดลูกก็เรียนไม่จบ เกเร สุดท้ายมาใช้กรรมเกี่ยวกับเรื่องรถ มาขับรถแก๊ปมาขับรถรับส่งผู้โดยสารให้เขาเรียกวิ่งไปวิ่งมาแต่รถคันนั้นก็ใช้ชื่อเป็นของพี่ชายเพิ่นแล้วก็ผ่อนมาได้แค่6 เดือนแล้วก็สวมทะเบียนปลอมแล้วก็ไม่ผ่อนแล้วไม่ผ่อนอะไรมาเลย3 ปีแล้วนะครับ ก็คือไม่มีอะไรแค่ขับรถเลี้ยงชีพไปวันๆได้ค่า ต่างตอบแทนได้ค่าหักค่าน้ำมันก็เหลือวันละ500บ้านก็ต้องเช่าอยู่ รถก็ยังติดหนี้ค้างแล้วก็หลบป้ายทะเบียนเอา จากเจ๊มายาผู้รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ30 ล้านเนี่ยก็ยังน้อยไป แต่บทมันจะหมดนะครับ เรื่องของบุญของกรรมนี่เป็นเรื่องของปัจจตังจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกแม้กระทั่งผมก็ได้รู้จัก พี่ท่านหนึ่งเป็นนายหน้า หยิบจับซื้อที่ดินซื้อบ้านแต่เพิ่นบอกว่าทางโลกเนี่ยเขาบอกว่าต้อง ต่อให้ต่ำที่สุดซื้อให้ต่ำที่สุดแล้วก็มาขายราคาสูง แต่บางทีเราต้องมองถึงหลักธรรมด้วยว่าการเบียดเบียนคนไหม บางทีเขาไม่อยากขายเขาก็ต้องขายเพราะเขาจำเป็น พอเบียดเบียนมาเสร็จปุ๊บพอวิถีกรรมมันตามทันทุกอย่างก็ถูกบีบคืนก็เหมือนอย่างเจมายา บ้านหมดแล้วก็ไปรีรีมาก็ต้องใช้หนี้กรรมคืน ถ้าสมมุติว่าหลวงปู่มั่นท่านเทศสอนว่า ถ้าคนเราเห็นกรรมที่ไม่ดีของตัวเองว่าผลของกรรมชั่วที่เราทำนี่ มองเห็นเหมือนการเห็นด้วยตาเปล่านี่เราจะกลัวกรรมนั้นทั้งนั้นเราจะกลัวการทำชั่วทำบาปจริงๆพอเขาตามเอาคืนเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามแต่แค่ชาติหนึ่งที่เป็นชายเลี้ยงวัวใส่ตะกร้อครอบปากวัว แล้วพอมาเกิดมาชาติสุดท้ายในช่วงที่ เรียกว่าจะปรินิพพานดับขันธ์แล้วก็มากระหายน้ำอยู่แม่น้ำเนรัญชลา ก็มานึกถึงกรรมที่พระองค์เคยใส่ตะกร้อครอบปากวัวฝูงวัวนั้นเขาอยากกินน้ำก็กินไม่ได้ถนัด พระองค์กระหายน้ำ ก็ให้พระอานนท์ไปตัก พระอานนท์บอกว่าตักไม่ได้พระเจ้าค่ะ ฝูงวัวเพิ่งเดินผ่าน พระองค์ก็เลยนึกถึงกรรมที่พระองค์เคยทำไว้ แค่เศษกรรมเล็กน้อย พระพุทธเจ้าบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ คนเราทุกคนจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับ เราหลบได้หนีได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องใช้ แต่การชดใช้บางทีอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมที่เราใช้คืนก็ได้ แต่เขาก็ต้องให้เราใช้ เหมือนอย่างเรื่องหนึ่งผมจะขอยกตัวอย่างหลวงปู่ชาท่านเทศสอนว่ากรรมกับเวรเนี่ย ถ้าเราไปตีหัวสุนัขตัวหนึ่งตีหัวเขาเปาะเนี่ย เราได้สร้างกรรมคือตีหัวหมาตัวนี้ละตีหัวสุนัขตัวนี้ ถ้าหมาตัวนี้เขาจองเวรจองกรรมกับเรา มันอาจจะวิ่งกัดเราในตอนนั้น ถ้าเราวิ่งหนี ขับรถหนี ในเวลาต่อมา อาจจะเจอหมาตัวอื่น สุนัขตัวอื่นมาวิ่งกัดเราก็ได้ ถ้าไม่กัดเราก็จะมีหมาตัวอื่นมากัดลูกเรา ใจเราอยู่กับใคร เจ้ากรรมนายเวรก็จะตามไปที่ตรงนั้น ใจเราอยู่กับใคร บุญและกรรมก็จะตามไปที่คนคนนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเขาไม่เวร เราตีหัวเขาเป็นกรรมแล้วเขาก็เฉย เราอาจจะเดินไปข้างหน้าแล้วไปเดินชนต้นไม้ไปทำตามประตู ทำนั่นทำนี่ก็ได้นะครับ ทุกท่านนะ เราต้องได้ใช้เหมือนเดิมนะ เราก็ต้องได้ใช้กรรมนั้นอาจจะเบาลงก็ได้ ผมได้ทำคลิปอโหสิกรรมในช่องพ่อมดน้อยนะครับ ทุกอย่างต้องทำเราต้องทำด้วยใจ บางทีเราเบียดเบียนเข้ามาเป็นหลักล้าน แต่บางทีเราอาจจะต้องใช้คืนแค่ หลักสิบหลักร้อยก็ได้ เหมือนถ้าสมมุติผมยืมเงินท่านเนี่ย ผู้เข้ามารับฟังเนี่ย ผมยืมมา100แล้วผมไม่มีจริงๆ แล้วก็ตามมาหาผมก็เรียกว่าเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรผมละกัน โกโก้ เธอต้องจ่ายเงินฉันมานะ เธอติดหนี้ฉัน ผมก็ มีดอกไม้ธูปเทียนเอ่ยมีแล้วก็กราบผมไม่มีจริงๆผมติดขัดจริงๆนะครับ เอาน้ำเย็นๆแก้วนึงเนี่ย กินก่อนไหม ดื่มก่อนไหม บางทีถ้าเราเป็นคนใจดีเจ้ากรรมนายเวรเราก็จะใจดี ถ้าเราเป็นคนบอกว่าไม่ได้ต้องเด็ดอย่างนี้ต้องขาดอย่างนั้น เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะเด็ดอย่างนี้ขาดอย่างนี้เหมือนกัน บังเอิญผมเป็นคนอาจจะเป็นคนใจดีหน่อยพอผมเอาน้ำแก้วนึงให้ เจ้ากรรมนายเวรหรือเจ้าหนี้ผมหรือว่าท่านที่เป็น เจ้าหนี้ผมก็บอกว่า ไม่เป็นไรพี่ได้น้ำแก้วนึงแล้วพี่ก็พอใจ งั้นเงิน100ก็หายขาดกันพี่ไม่เอา ผมก็ไม่ได้ติดหนี้พี่ พี่ก็ไม่ติดหนี้ผม เพราะว่าเป็นการยกให้ แต่ผมอาจจะไปทำเงินหล่นหายอีก5 บาท 10 บาทก็ได้จากเงิน100อันนั้นเป็นเรื่องของกรรม กรรมเป็นเรื่องของอจินไตยนอกเหตุเหนือผลนะครับ ทำดีเท่ากันทำกรรมเท่ากันอาจจะไม่ได้รับเท่ากันนะ แต่ให้เชื่อเถอะนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาทรงตรัสรู้ รู้แจ้งโลกแล้วว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบาปบุญมีจริง เราอยู่ในวิถีของโลกมนุษย์ เราอยู่ในวิถีของเรื่องของสมมุติ แต่เราก็ต้องรู้ว่านี่คือของสมมุติ เรากินเราใช้ตามสมมุติ แต่ให้เรา มาสร้าง บารมีให้เรา ทั้งใช้หนี้กรรมเก่าและก็สร้างบารมีใหม่นะครับทุกท่านนะ สำหรับคลิปนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ในช่องพ่อมดน้อยเล่าเรื่องถ้าชอบ การเล่าเรื่องหลักธรรมเขาคงเรื่องจริงอะไรต่างๆมีทั้งพุทธประวัติต่างๆก็ฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ